เนี่ย เอาลาบใส่ตวยอี้ บ่หื้อมันติดมีด แล้วก็บ่หื้อมันคาวด้วยนะครับเนี่ย ปี้หนานจะจืดน้ำมันไปก่อน จืดน้ำมันหน่อย นะครับ ต้ม ปี้หนานจะกวนหื้อมันเข้ากั๋นกับ มันจ๊าบๆ หน่อยแน่ ถ้ามันบ่จ๊าบนี่มันบ่เท่นะครับ ค่อยเคียบหน่อยๆ อย่า สวัสดีงามๆ ยามแลงครับ ป้อแม่ปี้น้อง FC ช่องขี้โม้เมืองเหนือของปี้หนานกู้คนกู้ท่านนะครับ ปะกับปี้หนานเด็ดขี้โม้เมืองเหนือเน่อ แลงนี้กิ๋นหยัง ปี้หนานมีเมนูจะมาแนะนำนะครับเน่อ วันนี้ปี้หนานมีนี่ครับนี่ นี่ ป๋ายี่ฉกอี้ลูกเขาว่านะ ปี้หนานจะเอามาลาบเมื่อแลงนี้นะ ลาบป๋า ใผใดเข้ามาแล้วก็ขอฝากนะครับ จ้วยกดติดตาม กดกระดิ่ง จ้วยกดซับสไครบ์หื้อปี้หนานกำเน่อครับเน่อ ใผใด เดี๋ยวปี้หนานจะไปเอาป๋าไปทำความสะอาดก่อนนะครับเนาะ ใผใดเดี๋ยวเฮามาลาบป๋าด้วยกั๋นนะครับ ไป เอาละครับ ป้อแม่ปี้น้อง บ่าเดี่ยวนี้ปี้หนานก็ได้เปลี่ยนอันนี้ป๋ามาแล้วเน่อ เดี๋ยวนี้นะ เพื่อความสะดวกรวดเร็วเนาะ ปี้หนานไปล่อนเอาจิ๊นเอาหยังออกมาละ อันนี้ก็จะเป๋นโครงมันนะครับเนาะ มันเป๋นต๋าข่อยตั๋วนี้ อันนี้เป๋นจิ๊นมัน อันนี้ปี้หนานจะเอาลาบเน่อ นี่นะ อันนี้ปี้หนานจะเอาไปต้ม ไป นี่ พูด ปี้หนานตั้งหม้อไว้พู้นละ นี่ น้อยนี่จะยังมีใบมะกรูดนะครับ จะไคร้ แล้วก็ขมิ้น แล้วก็หัวข่านะครับ นี่ ปี้หนานจะต้มอันนี้ไว้ก่อน ไว้แป๋งน้ำมันนี่มัน น้ำซดอี้เนาะเปิ้นว่า เดี๋ยวต้ม เดี๋ยวปี้หนานจะตักเอาน้ำมันไว้หน่อย ไว้ยอม แล้วก็เดี๋ยวจากนั้นปี้หนานจะปรุงแล้วเน่อ แป๋งน้ำซุป หนังมันปี้หนานบ่เอาทอดเน่อ นี่นะ เพราะมันทอดยาก หนังมันนี่ แคบปี้หนานมีหั้นละ ปี้หนานเกียมเครื่องในหมูหั้นละ แป๋งแคบไป นี่ปี้หนานจะไปจี้หื้อผ่อ ปี้หนานจะเอามาทอดแป๋งกรอบมันเน่อครับเน่อ แป๋งแคบมัน อันนี้จะมีหนังหมูนะครับ แล้วนี่มีตับ แล้วก็มีไส้หมู อันนี้เป๋นไส้หมูนะครับ ไส้หมูแล้วก็เป๋นตับ เป๋นหนัง แล้วอันนี้ก็ นี่ เกล็ดป๋า ปี้หนานจะลองเอาไปทอดผ่อก่อน กู้เตื้อปี้หนานบ่เอา เขาว่ามันลำอี้ลูก ปี้หนานจะลองผ่อกำ นี่นะครับเน่อ นี่ปี้หนานจะลาบนี่ แล้วปี้หนานจะไปทอดนะครับเน่อ ลาบหื้อมันได้ก่อน เดี๋ยวจะโปกไว้ก่อนนะ เพราะถ้ามาไหวนี่ ไอ้เครื่องเขียวเนาะ บ้านปี้หนานมีเครื่องขิงนักนี่ เอาเยียะกิ๋นนี่นะ เอา โปะไว้ก่อนนะครับ ปี้หนานลาบป๋าก่อน ก้อยนอกเอาเน่อครับเน่อ ป๋านี่นะ มันติดมีดนะ ถ้ากั๋วมันติดนักแล้วมันเดี๋ยวก่อนนี่ เอาอันนี้เข้าใส่ตวย นี่นะครับ ผักไผ่หรือว่าผักแพว เนี่ย เอาลาบใส่ตวยอี้ บ่หื้อมันติดมีด แล้วก็บ่หื้อมันคาวด้วยนะครับ นี่เป๋นก๋านดับคาว ดับ มีดปี้หนานนี่ ก้อยนอกเอาเน่อ นี่เอาแฮงบ่ได้เลยนี่ เขียงแตกเลยเนี่ย <laughs> มีดเอาลาบจิ๊นเตื้อก็เขายืมไปปุ้น หาแค่สวยไปไหนปุ้น ช่วยหามปะ เดี๋ยวปี้หนานจะลาบหื้อมันเลียดก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวปี้หนานจะคั่วหน่อย มันคั่วหน่อยแบบลืมไป มาคั่วแคบคั่วพลอยมัน นะครับ บ่าเดี่ยวนี้ปี้หนานตักน้ำอันต้มนี่ไว้แล้วเนอะ เดี๋ยวนี้ปี้หนานจะปรุง นี่ อันนี้เป๋นต้มแคบนะครับ นี่ แคบกะ แคบกะหมูเนอะ <laughs> เอาเกลือใส่หื้อหน่อย เกลือใส่หื้อจ๊อนนึ่งปู๊นนะแก หน่อยอะ เกลือนี่มันใค่แก่ไปนะ ใค่เก็มเกินไปนี่ โตยด้วยผงชูรสนะครับเนอะ อีกจ๊อน เอา เกลือเขาบ่มากแต่ เอา ผงรสดี แล้วใส่จ๊อน ปรุงไว้นี่ก่อน เดี๋ยวปี้หนานจะบีบมะนาวเข้าใส่อยู่เนอะ จวดแน่ <laughs> เดี๋ยวปล่อยหื้อพริกมันสุกกำเดียวก่อน ปี้หนานจะเอามะนาวมาใส่ คอยมันเดียวไปแหะเสียดาย เพราะเอามีดเข้าไปแฟกใส่มันเนี่ย เดี๋ยวปี้หนานจะจิมเข้าก่อน โอ้ พอละ ถ้าใส่ส้มให้จัง พอละเนอะ เดี๋ยวพริกมาสุกก่อน ถึงจะเอานี่ แล้วครับ เดี๋ยวนี้ปี้หนานลาบป๋าแล้วแล้วเนอะ ปี้หนานจะมาคั่วแคบมันครับ เดี๋ยวนี้ปี้หนานจะเอามันนี่ก่อนเนอะ ปี้หนานจะจืดน้ำมันมันก่อน จืดน้ำมันเนาะ จืดไปเป๋นอย่าง เป๋นอย่างนะครับ คนเมืองมันไม่จืดนี่หรอก <laughs> คนไทยมันไม่ทอดนี่ <laughs> ปี้หนานมันชอบติดกับเมืองนะครับนี่ จืดอย่างเดียวอะ หล่น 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 หมันปูนนะครับเนี่ย ถ้ามันมอกอัน เหลืองมอกแฮนดีนี่เอาแล้วนะ ปี้หนานนี่ ถ้ากรอบล้ำกรอบบ่ดี เคี้ยวปี้หนานบ่ดี <laughs> นะครับ ถ้าอย่างไรปี้หนานจะขอทอด ขอคั่วหื้อมันแล้วก่อนนะครับเนอะ มันอันนี้ไฟมันเต้นดุบดับดุบดับลงมาแดด ผมดูปี้หนานก็จะเปลี่ยนน้ำมัน จะเอาหอมมาคั่ว จะไคร้มาคั่ว มันกิ๋นจ๊าหน่อยเน่อครับเน่อ อันลาบป๋าลาบเป๋อนี่นะ ฮะ ปู๊นน่ะ นี่ บ่าเดี่ยวนี้ปู๊นน่ะ มุ่งพูนหุ่นได้กิ๋นนี่ บ่าเดี่ยวนี้นะ เอาละครับท่านผู้ชม บ่าเดี่ยวนี้ปี้หนานก็ทอดอันนี้แล้วหมดแล้วเน่อ อันนี้เป๋นอันสุดท้ายละ แล้วปี้หนานจะไปคั่วพริกต๋ำพริกลาบก่อนเน่อครับเน่อ ไป เดี๋ยวไปผ่อตวยกั๋นครับ แล้วครับ แล้วปี้หนานก็มาคั่วพริกลาบปิ๊กก่อนนะครับเน่อ สูตรของปี้หนานมันก็จะมีพริกแห้งนะครับ หอมขาว หอมแดง เครื่องเทศ เตี้ยเน่อ จะไคร้ นี่ สูตรของปี้หนานนะ แล้วมันคั่วเมื่อกี้แล้ว มันได้ตี้แล้วนะ นี่ เดี๋ยวนี้นะ นี่ปี้หนานเอาไปต๋ำมาครับนี่ ไว้ก่อน วันนี้นักแกงนี่ นี่ ปี้หนานต๋ำพริกลาบกำเดียว นี่จะยอมแล้วนะ อยากกิ๋นข้าวก็อยากนะนี่เนี่ย โอ้ นี่ลาบป๋านี่มันจ๊าครับ ผมมันบ่ใก้นี่เนี่ย นะ ปี้หนานจะต๋ำพริกหื้อมันนั่นเด็ดก่อนนะครับนะ เดี๋ยวปี้หนานจะใส่เครื่องปรุงมาตวยแล้วนะนี่ เดี๋ยวนี้เครื่องปรุงปี้หนานก็จะมีตี้เอี้ยเน่อ ใส่เกลือไปหื้อหน่อย จ๊อนจุโลนี่ครับ ก็จะมีชูรสอันนั้นนะครับเนาะ ใส่ไปเลย 2 จ๊อนนะครับ แล้วก็จะมีนี่กะปิจี่ปี้หนานไปหน่อย นี่ นี่กะปิจี่ปี้หนานเน่อ เอาไว้ใส่ นี่ต๋ามนี้หน่อย ก็ใส่กะปิ ใส่เข้าไปกะปิ ถ้าใผบ่มักก็บ่ต้องใส่เน่อครับเน่อ กะปินี่นะ แต่ปี้หนานนี่ชอบความนัวนี่ มันสุดยอดนี่กะปิ ถ้าได้เอาใส่ลาบนี่นะ พริกลาบนี่นะ แค่สมองนะครับเน่อ ใส่กะปินี่นะ ถ้าใผบ่เกยลองนะ ลองเอาไปผ่อเต๊อะครับ เนี่ยผ่อเต๊อะ สุดยอดอะ นะครับ ปี้หนานขอต๋ำหื้อมันแล้วก่อนเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวนี้ปี้หนานจะยอมลาบป๋าปี้หนานแล้วเน่อ นี่ พริกนี่ปี้หนานใส่ตี้ก่อน กั๋วมันเผ็ดเกิน นี่น้ำซุป น้ำซุปตี้ต้มไว้เน่อ น้ำซุปเตรียมไว้ไปหน่อยนะครับ ไปหน่อย โอ้ย โอ้ คนเดียวนี่มันดึงขนมขาดได้ เอาแบบปุ๊เลยนะ เอาแบบปุ๊เลยกะ เอาแบบเหนียว อย่าเอาแบบปุ๊ นะครับเนอะ เครื่องเขียวก็นอกอย่างนี้ ยำไปยำมานี่มันเริ่มจะอันนี้แล้วเนอะ มันจะเหนียวแล้วนะ ปี้หนานจะเอาน้ำแถมหน่อยก่อน เดี๋ยวมันตึงเหนียวติ้วๆ อะ เอาละเนอะ เอาละเนอะ เอาแบบสะวืดปะตกนะ <laughs> อันนี้เนี่ย ก็ได้ปี้หนานจะเอาอันนี้เข้าใส่แล้วครับ เอาแคบเข้าใส่ก่อน เอา ดู เหนียวมันเหนียวมันนี่ นะครับเนอะ นี่แคบตี้ปี้หนานทอดมาตะกี้นะครับ นี่ นะ ปี้หนานจะเอาใส่แล้วครับ นี่ นี่ก็จะเป๋นจะคอยนะครับ นี่ จะคอยทอด หอมทอดนะครับ แล้วก็มีไส้หมู ตับหมู นี่เป๋นเกล็ดป๋า เกล็ดป๋ากรอบ จะมีไอ้นี่หอมแดงนะครับ หอมแดง แล้วก็มีแคบกรอบมัน ปี้หนานจะซอยหม้อแพมดีนะ ปี้หนานจะโกนก่อน อันนี้ปี้หนานจะเอาไว้อุ่ย ครับ เอา หอมแดงนี่ เอาใส่ไปละ จะลวดใส่ผักด้วยเลยนะครับเนี่ย ก็จะมีผักหอมด่วนนะครับเนาะ ผักด่วน นี่เปิ้นฮ้องว่าอัน หยังก็ แต่ก็สะระแหน่ นี่เนาะ สะระแหน่ แล้วก็ผักพายนะครับ ผักแพว นี่เนาะ <laughs> นี่ผักป้อมนะครับเนี่ย
ผักชี
ถ้าเตื้อมันก็กึ๊ดบ่ออกเหมือนกั๋นนะ กิ๋นนึ่งวันนี่ลืมอยู่เขาว่านะ มันก็จึงมีก่อนเนาะ <coughs> คนเฮานี่จับเวลาลืมแบบนี้ปะ มันกึ๊ดเนี่ยลืมออกดู นะครับ ต้องปี้หนานจะกวนหื้อมันเข้ากั๋นกับ มันหยาบๆ หน่อยแน่ ถ้ามันบ่หยาบนี่มันบ่เท่นะครับ เอาละครับ ไป หน้าต๋ามันออกมาเอี้ยเนอะครับเนอะ เดี๋ยวนี้ โอ้ เขาว่าลาบปลายังมีกับผัก สูตรปี้หนานดูเนี่ย ผักเยอะๆ นะครับ นี่ เรียบร้อยแล้วนี่ หน้าต๋ามันออกมาอี้นะครับนี่ ไปนะครับ ไปกิ๋นข้าวกั๋นครับ ไป เอาละครับท่านผู้ชม มาเดี๋ยวนี้ปี้หนานลาบป๋ากั๋นแล้วแล้วเนอะ นะครับ นี่ ตัดเนาะ หน้าต๋ามันออกมาเอี้ยครับนี่ อันนี้ปี้หนานหวดดิบเนอะ บ่คั่ว เนาะ นะครับ นี่เข้าด้วยกั๋นครับ นี่ต้มน้ำซุปมัน โอ้ สุดยอดอะ ปี้หนานขอหวดลาบก่อนเถอะ เหนียวติ้วๆ นี่แน่ ต้องหอมข้าวอ่อยนี่ เนี่ย เอี้ย อ่อยเอี้ย ต้องเอี้ย ใส่เขียบหน่อยๆ เอี้ย เนาะ น้ำซุปก็ได้เฮ้ย ลำแต๊ๆ นะครับเนอะ ปี้หนานขอบอก สุดยอดครับนี่ ของกิ๋นคนเมืองแต๊ๆ นะครับเนอะ เหมาะอี้เลยเนาะ เอาละครับ ของกิ๋นลำอยู่ตี้คนมักนะครับเนาะ คนบ่มักหื้อเปิ้นมากิ๋น เปิ้นก็ตึงว่าบ่ลำนะครับเนอะ คลิปนี้ปี้หนานก็ขอจบลงตี้อี้ก่อนนะครับเนอะ ปี้หนานก็ขอฝากช่องขี้โม้เมืองเหนือ ขอป้อแม่ปี้น้องจ้วยกั๋นสนับสนุนนะครับ ดูแล้วก็ขอจ้วยกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลก์ กดแชร์ จ้วยปี้หนานกั๋นนะครับเนาะ แล้วก็ขอฝากคลิปเก่านะครับเนอะ ฝากคลิปเก่าจ้วยไปผ่อย้อนหลังหื้อปี้หนานตวยนะครับเนอะ สนับสนุนช่องหื้อปี้หนานเขาตวยนะครับ ท่านใดปี้หนานก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ได้ปะกั๋นคลิปใหม่ครับผม